สวัสดีครับท่านผู้ถือหุ้นทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะมาประชุมผู้ถือหุ้นกันนะครับซึ่งก็มีปีละหนเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยผมว่าจริงๆมันมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สองสองสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเอ่อเราต้องการมารู้จักกับผู้บริหารได้มาสัมผัสกับผู้บริหารนะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือว่า เราอยากจะถามรายละเอียดผลการดำเนินงานและเรื่องราวของบริษัทให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่เราจะมาตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะตามวาระที่ทางฝ่ายบริหารเสนอมานะครับก็อันนี้ก็เป็นสามเรื่องเป็นวัตถุประสงค์หลักของ ของการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ทีนี้เนื่องจากมันเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับหลายเรื่องก็เป็นเรื่องซับซ้อน นะเพราะฉะนั้นวิธีการประชุมที่ดีก็คือว่าเราควรที่จะต้องศึกษาข้อมูล ก่อนมาประชุมผู้ถือหุ้นนะ ซึ่ง ปกติเนี่ยบริษัทก็จะส่งวาระการประชุมแล้วก็รายละเอียดในการประชุมต่างๆให้เราล่วงหน้านะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้เวลาศึกษาล่วงหน้ามาก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรายังไม่เข้าใจนะครับเราก็จะสามารถ ถามผู้ที่เกี่ยวข้องที่บริษัทนี่โดยโดยเฉพาะหน่วยงาน ไอ อาร์ นี่ครับนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะคอยตอบคำถามของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะ เคลียร์ประเด็นเรื่องราวต่างๆอย่างครบถ้วน แต่แน่นอนครับก็ยัง บางเรื่องเราก็ยังไม่ทราบบางเรื่องเราอยากจะถามเพิ่มเติมตรงนั้นแหละครับที่เราจะต้องมาถามกันในที่ประชุม ในการทำการประชุมนั้นนะครับโดยปกติเนี่ยฝ่ายบริหารก็จะเป็นคนที่ชี้แจงเสนอเรื่องแล้วก็ขอมติในที่ประชุมนะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีคำถาม เราก็สามารถถามได้หรือบางครั้งเนี่ยเรามีข้อเสนอแนะหรือมีความคิดเห็นอื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะพูดได้นะครับ ในการที่จะขึ้นไปพูดเนี่ยก็ควรที่จะยกมือนะครับให้ท่านประธานชี้ เพื่อที่จะ ได้พูดนะครับในการที่จะพูดอะไรต่างๆนี่นะครับก็ ควรที่จะเป็นเรื่องที่อยู่ในวาระการประชุมนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรง นะครับอย่าเพิ่งเอาเรื่องที่เราอาจจะสงสัยแต่ว่ามันยังไม่ถึงวาระเอามาพูดก่อนนะครับมันนั้นมันจะสับสนนะครับ นะครับในการพูดเนี่ย เราควรจะใช้คำที่สุภาพนะครับอย่าเสียดสีหรืออย่า อย่าแสดงความคิดเห็นอะไรที่ที่มันเป็นมันไม่ใช่เรื่องในในในการประชุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ทุกคนควรปฏิบัตินะครับ ส่วนถ้าหากว่า เรื่องที่เราอยากจะชี้แจงอยากจะถามเนี่ยมันมันไม่อยู่ในวาระการประชุมนะครับ โดยปกติก็ยังมีโอกาสที่เราจะนำเรื่องนั้นไปถามในวาระอื่นๆซึ่งในการประชุม ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีวาระอื่นๆให้ให้เราถามนะครับ เราก็จะเอาเรื่องที่เราสงสัยแต่ไม่อยู่ในวาระไปถามในวาระอื่นๆตรงนั้นนะครับในการประชุมผู้ถือหุ้นนั้นบ่อยครั้งนะครับที่เราศึกษาจากที่บ้านมาแล้วเราก็มีคำถามต่างๆเยอะแยะ ที่อยากจะเสนอแนะนะครับอยากที่จะให้บริษัทมีมติตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตรงนี้เนี่ยมันไม่อยู่ในวาระการประชุมครับอันนี้ก็ทำได้ โดยการที่ยกขึ้นมาพูดในในวาระอื่นๆนะครับซึ่งวาระอื่นๆนี่จะพูดเรื่องอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ควรจะเป็น วาระเพื่อเพื่อทราบนะครับเป็นเรื่องของการชี้แจงของฝ่ายบริหาร นะฮะต่อคำถามต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ปิดโอกาสนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ถือหุ้นอยากที่จะ มีวาระที่จะต้องลงมติตัดสินใจนะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับโดยที่ว่าจะต้องมี เสียงผู้รับรองผู้ถือหุ้นรับรองหนึ่งในสามของที่ประชุมนะครับถึงจะเสนอเรื่องได้ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะทำได้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีการลงมติในที่ประชุมเพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่ง เราก็อยากจะให้ผู้ถือหุ้นทุกคนได้มีโอกาสศึกษามาก่อนจะได้รับรู้ว่ามีวาระแล้วก็จะมาประชุมนะมาตัดสินใจร่วมกันนะครับดังนั้นนะผมคิดว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรเสนอ วาระที่เป็นมติต้องตัดสินใจนะครับในวาระอื่นๆและทั้งหมดนี้ก็หวังว่าท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านจะได้ใช้โอกาสนี้ในการประชุมผู้ถือหุ้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
พูดถึงเรื่องการประชุมผู้ถือหุ้นผมว่าน่าสนใจ แล้วก็มีความสำคัญมากเลยโดยเฉพาะหลายปีที่ผ่านมา ไอ้พัฒนาการนี่ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยดีขึ้นมาก ก็คือว่ามีประชุมมีผู้ถือหุ้นเนี่ยไปร่วมประชุมมากขึ้น และส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยพยายามส่งเสริมการใช้สิทธิ์ นะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นก็รู้จักใช้สิทธิ์มากขึ้น ก็เลยไม่มีความเสี่ยงเรื่ององค์ประชุมไม่ครบเพราะในอดีตนี้องค์ประชุมไม่ครบทำให้เสียค่าใช้จ่าย ในการจัดประชุมใหม่ นะครับ ที่สำคัญกว่านี้ก็คือว่าเวลาไปประชุมเนี่ย ก็มีการตั้งคำถามมีการใช้สิทธิ์ในการ ถามหาสอบถามข้อมูลนะให้มีความชัดเจน โดยเฉพาะถึงผลประกอบการถึงรายการต่างๆนะที่มีความสำคัญ ทำให้ บรรยากาศในการประชุมนี่คึกคักกับสมัยก่อนเยอะ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าปลื้มใจมากนะครับที่ทุกคนรู้จักใช้สิทธิ์ใช้เสียง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ เอ่อเป็นผลมาจากการพัฒนาเรื่องการพัฒนาบรรษัทภิบาล นะ ทีนี้มันยังมีบางประเด็นที่เป็นปัญหา ของหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้จะมีคนไปประชุมเยอะๆอยากจะรวบว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องภาระค่าใช้จ่าย อีกประเด็นหนึ่งก็ทำให้เกิดภาระในการดำเนินการประชุม ส่วนที่เกี่ยวค่าใช้จ่ายนี่ก็จะมีเรื่อง การรับของชำร่วยสมัยก่อนเนี่ยก็แจกของชำร่วยเนี่ยเหมือนกับ ให้ของชำร่วยเป็นสินน้ำใจส่วนใหญ่จะเอาของปีใหม่ที่จะทำแจกลูกค้าเล็กๆน้อยๆมาแจก หลังๆนี่จะมีการเรียกร้องของช่วยจนทุกบริษัทเลยต้องทำของชำร่วยแจก ซึ่งความจริงค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นของผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ เนี่ยประเด็นนี้เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผู้ถือหุ้น ไม่ควรไปเรียกร้องให้เขาแจกของชำร่วยแพงๆเรื่องของชำร่วยยังมีอีกประเด็นหนึ่ง คือระยะหลังเนี่ยจะมีผู้ถือหุ้นบางรายเนี่ย นะครับอยากได้ของชำร่วยหลายๆชิ้น นะครับก็ไปแตกหุ้นเนี่ยมีพันหนึ่งก็ไปแตกเป็นร้อยหนึ่งแล้วก็เป็นสิบราย นะฮะแล้วก็แทนที่มาประชุมคนเดียวพันพันหุ้นใช่ไหมครับ ก็แตกเป็นร้อยหนึ่งแล้วมีผู้ถือหุ้นสิบคน นะฮะ อาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องมาเพื่อรับของชำร่วยก็ก็อยากจะเรียนว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันเป็นการสร้างภาระค่าใช้จ่าย นะครับแล้วเวลาไปแตกหุ้นแตกหุ้นมันก็มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการในเรื่องพวกนี้ นะครับก็อยากจะเรียนย้ำว่าอยากจะให้ใช้สิทธิ์นะไปดูช่วยกันดูแลบริษัทให้ผู้บริหารกรรมการเขาทำกำไร เพื่อให้เราได้กำไรจากราคาหุ้น ที่ดีขึ้นกับเงินปันผลที่ดีขึ้นคุ้มกว่าที่ไปแตกหุ้นมารับของชำร่วย ส่วนที่ เป็นประเด็นในเรื่องทำให้เกิดภาระในการดำเนินการประชุม ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก ถามคำถามไม่ตรงประเด็นนะไม่ตรงวาระ นะแล้วประธานที่ประชุมไปขอให้ ไปถามนะฮะให้ตรงวาระหรือแสดงความเห็นในวาระอื่นๆนะบางท่านก็ไม่เข้าใจก็ไม่ยอมนะโดยเฉพาะบางคนที่อยากจะแสดงออกอยากแสดงความเห็น นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียนะเพราะว่าการตั้งคำถาม ให้ตรงประเด็นเนี่ยถูกไม่ถูกไม่เป็นไรนะขอให้อยู่ในวาระนะเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะรู้จักใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นเรื่องดี บางทีไม่แจ้งว่าจะไปประชุมนะหรือว่าแจ้งแล้วไม่ไปประชุมในการแจ้งไม่แจ้งว่าไปประชุมหรือว่าไปประชุมเห็นของชำร่วยดีๆโทรตามพรรคพวกไปประชุม มากขึ้นเนี่ยทำให้เขาเตรียม อาหารอะไรไม่พอนะเตรียม สถานที่ไม่พอเนี่ยก็เกิดปัญหานะหรือว่าแจ้งไปแล้วเนี่ยยังมีบางบางบริษัทเล่าให้ฟังว่า มีคนแสดงความจำนงว่าไปประชุมเป็นพัน นะครับเสร็จแล้วไปประชุมไม่กี่ร้อยเนี่ยบริษัทก็ต้องเตรียม ซึ่งซึ่งเงินค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นของผู้ถือหุ้นทั้งนั้นนะครับก็จะทำให้ ผู้ถือหุ้นเนี่ยเสีย โอกาสที่จะรับปันผลของไอ้ส่วนค่าใช้จ่ายพวกนี้ แล้วก็ทำให้ราคาหุ้น มันไม่ดีด้วยนะเพราะว่าเวลากำไร ตกเนี่ยราคามันก็จะสะท้อนไปถึงเรื่องราคาหุ้นด้วยจริงๆการไปประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยมีบางแห่ง นะทั้งผู้ถือหุ้นกับทั้งผู้บริหารกรรมการเนี่ย ดำเนินการได้ดีมากนะเหมือนกับเป็นการหารือเป็นการสอบถาม นะมีบรรยากาศเหมือนกับเป็นเจ้าของบริษัทด้วยกันนะครับซึ่งผมคิดว่า บรรยากาศเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าจะช่วยกันรักษาและช่วยกันพัฒนา จะได้มีความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกัน นะมาดูถึงประชุมผู้ถือมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาดูแลบริษัทด้วยกันนะให้มันไปได้ด้วยดีมีกำไรดีมีราคาหุ้นดี นะทุกคนก็จะได้ประโยชน์ นี่คือความเห็นรวมๆที่ผมได้ข้อสังเกตมาการประชุมผู้ถือหุ้นครับ